สวัสดีครับวันนี้พบกับแป๊ะดอนเจดีย์นะครับ ที่ตำบลหนองตะแก้วอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ด้านหน้าของผมนะครับฟูจิยาม่าอยู่ตรงข้ามกับที่ดินเลยนะครับ ฟูจิยาม่าอู่ทองนะครับภูเขาลูกนี้เป็นภูเขารูปทรงที่ แปลกแล้วก็สวยนะครับ ลักษณะเป็นฟูจิยาม่านะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนอกนั้นก็จะเป็นทิวเขาแบบว่า ปกตินะครับทิวเขาเรื่อยๆนะครับต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าของผมนะครับตรงนี้นะครับตรงไปอีกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับก็ถึงอำเภอเลาขวัญนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับส่วนด้านหลังผมนะครับอีกสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ก็จะไปถึงอำเภออู่ทองนะครับเส้นนี้ถนนเส้นนี้นะครับคือถนนเส้นทางที่ติดต่อเอ่อเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเลาขวัญนะครับไปที่อำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเลาขวัญกาญจนบุรีนะกาญจนบุรีนะครับ เชื่อมต่อไปที่อำเภออู่ทองหรือว่าอำเภออู่ทองต่อมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็คือถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นทางเป็นเส้นทางหลักนะครับส่วนด้านหลังด้านหลังภูเขาตรงนู้นก็จะเป็นจังหวัดพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อที่ริมถนนนะครับริมถนนเส้นสายหลักนะครับถือว่าเป็นเส้นหลักนะครับไม่ใช่เส้น เส้นรองที่เชื่อมต่อระหว่าง ตำบลกับตำบลนะครับเป็นเอ่อเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดกับจังหวัดเลยนะครับ คือถ้ามาจากอู่ทองนะครับก็ใช้เส้นนี้นะครับเข้ามาที่อำเภอเลาขวัญนะครับแล้วก็จากเส้นนี้ก็ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกเจ็ดสิบหกกิโลเมตรนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับเริ่มจากเสาที่เป็นเสาสีแดงตรงนี้นะครับหน้ากว้างนะครับห้าสิบเมตรนะครับไร่ละนะครับเอ่อเนื้อที่นะครับห้าไร่ห้าไร่สามงานหกสิบตารางวานะครับห้าไร่สามงานหกสิบตารางวาคือขาดอีกสี่สิบตารางวาก็จะครบหกไร่นะครับราคาขายนะครับไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ริมถนนแบบนี้นะครับริมถนนสายหลักนะครับไฟฟ้าประปาไม่ต้องพูดถึงนะครับตรงหน้าผมนะครับที่เห็นเป็นสวนเป็นต้นไม้เยอะๆนะครับก็คือสวนป่าพนาขวัญนะครับไฟฟ้าประปามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ด้านหน้านะครับกว้างห้าสิบเมตรด้านลึกด้านลึกเข้าไปก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับตรงนี้ลึกเข้าไปตรงนี้นะครับเริ่มจากเสาตรงนี้นะครับเสาสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือเขตอาณาเขตของเนื้อของพื้นที่นะครับก็จะมาอยู่ช่วงตรงเสาไฟฟ้านะครับเสาไฟฟ้าที่เป็นเขตของกรมทางหลวงนะครับถัดจากตรงนี้ข้างหน้าไปก็จะเป็นเขตของกรมทางหลวงนะครับถ้ามีการขยายถนนนะครับเป็นแปดเลนนะครับข้างละสี่เลนนะครับก็จะมาสุดแค่ตรง ตรงนี้นะครับตรงตรงตรงเขตเขตพื้นที่ของเรานะครับไม่ไม่ล้ำเข้ามาในเขตของเรานะครับ เนื้อที่ห้าไร่สามงาน หกสิบตารางวานะครับ ก็อยู่ตามแนวที่ท่านเห็นอยู่ตรงด้านหน้ากล้องตรงนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อที่ขนาดกำลังพอดีพอดีนะครับกำลังพอเหมาะนะครับที่จะท่านจะปลูกบ้านนะครับ แล้วก็ทำสวนนะครับทำสวนแล้วก็ ทำไร่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไร่นะครับ ไร่มันสำปะหลังนะครับ แล้วก็มีวิวภูเขาไกลๆอยู่รอบๆนะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับ ด้านหลังอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นเนื้อเป็นพื้นเป็นพื้นที่ของ สวนป่าพนาขวัญนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระเจี๊ยบนะครับ ขึ้นอยู่ในพื้นที่นะครับ เป็นกระเจี๊ยบขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เนื้อที่ห้าไร่นะครับ ห้าไร่ สามงานท่านจะปลูกกระเจี๊ยบขายก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีก อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ที่สามารถ ที่ได้รับความนิยมนะครับในตลาดนะครับ เอาไปตากแห้งนะครับทำน้ำกระเจี๊ยบก็ได้นะครับ ถ้าถ้าเราไปในพื้นที่บางในในแต่ละพื้นที่นะครับ เราเห็นต้นอะไรที่มันขึ้นอยู่นะครับ ก็แสดงว่า มันสามารถ เหมาะนะครับ พื้นที่ดินนั้นเหมาะกับ เหมาะกับ พืชชนิดนั้นนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ปลูกพืชชนิดนั้นเข้าไปเลยนะครับ อย่างสวนยางก็เหมือนกันนะครับ สวนยางก็เหมาะนะครับ ที่จะเป็น พื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับ ก็ถ้าเป็นสวนยาง ก็ปลูกทุเรียนได้ เพราะเพราะว่ามันมันเป็นสายพันธุ์ที่ ลักษณะของการเลี้ยงดูคล้ายๆกันนะครับ ด้านสุดนะครับ ด้านหลังก็จะไปสุด ตรงเสาสีแดงตรงนู้นนะครับ ความลึกค่อนข้าง เอ่อห้าสิบคูณสองร้อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าดูในพื้นที่โฉนดก็คือห้าสิบ คูณสองร้อยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่มีไม่มีเว้าไม่มีแหว่งนะครับ ไม่เป็นสามเหลี่ยมไม่เป็น สี่เหลี่ยมที่เป็นมีรอยหยักรอยเอ่อเป็นส่วนส่วนหักมุมใดๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับพูดง่ายๆก็คือรูปทรงของ เอ่อซัมซุงนะครับ รูปทรงรูปทรงของโทรศัพท์มือถือนะครับ ด้านข้างก็จะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ของสวนป่าพนาขวัญนะครับ มองไปด้านหน้าก็จะเห็นเป็นวิว ถนนแล้วก็เป็นวิวภูเขาทิวทัศน์ ตามที่เห็นหน้ากล้องนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขยายหน้ากล้องเลยนะครับ ให้ดูตามธรรมชาติเลยนะครับ ถนนตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สาธารณะนะครับ เป็นถนนใน เนื้อที่ของข้างเคียงเขานะครับ เราก็ทำรั้วของเราตรงนี้นะครับ ตรงเขต แนวแนวแนวเสานะครับ เอ่อไม่ใช่ขอโทษทีนะครับ ถนนน่าจะเป็นของพื้นที่ของเรานะครับ เพราะว่าเสาอยู่มาทางด้านขวานะครับ แต่เสาด้านหน้าอยู่ไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็อาจจะมีส่วนขององศาที่เอียง นิดนึงนะครับ ถ้าทำรั้วนะครับ ถ้าทำถ้าทำรั้วก็ ถนนตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นถนนที่ เอ่อทำขึ้นมาเพื่อใช้ ใช้เดินใช้สอยใช้ รถเข้ามานะครับ ถ้าเรามาทำรั้วนะครับ ก็ จะเฉียงเข้ามาที่รั้วด้านหลังนะครับ ตรงเสาสีแดงตรงนี้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ตรงตรงจุดที่ดินตรงนี้ก็มาได้สองเส้นทางนะครับ จะมาทางจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาทางเส้นทางสาย สามสี่ศูนย์นะครับ บางบัวทอง สุพรรณบุรีก็ได้นะครับ แต่ว่า แล้วแต่ว่าท่านอยู่บ้านท่านอยู่ตรงไหนนะครับ ของ เอ่อถ้าผมเริ่มจากกรุงเทพนะครับ ก็ต้องดูว่าท่านอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพนะครับ ถ้าอยู่ไปทางเอ่อ วงเวียนใหญ่เงี้ยก็มาทางนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีก็ จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ ถ้าท่านอยู่มาทางทิศ ตรงนี้นะครับ คือเสาด้านหลังนะครับ สุดเขตพื้นที่นะครับ ข้างหลังก็ ไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของ ส่วนกลางหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารั้วนะครับ รั้วของสวนป่าพนาขวัญเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือรั้วของสวนป่าพนาขวัญนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคือเจ้าของเนี่ยเขายังไม่ได้ให้โฉนดมานะครับ ไม่แน่ใจว่าข้างหลังตรงนี้จะเป็นพื้นที่ถนนสาธารณะหรือเปล่านะครับ อาจจะใช่หรือไม่ใช่นะครับ แต่ผมคิดว่าดูตามสภาพแวดล้อมนะครับ ตาม ที่เห็นณตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นนะครับ น่าจะเป็นสาธารณะนะครับ เพราะว่า รั้วรั้วของเขาก็อยู่ ตรงนี้นะครับถ้าห่างประมาณประมาณสัก หกเมตรเนี่ยก็จะเป็นเป็นเสาของเรานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็น ส่วนของถนนสาธารณะนะครับ คือหมายความว่า รั้วเราจะไม่ติดกับรั้วเขานะครับ ต่างคนต่างทำนะครับ ต่างคนต่างทำรั้วนะครับ รั้วเราจะไม่ติดกับเขานะครับ ก็ ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ต้องมีปัญหานะครับ ไม่ต้องมีปัญหา เอ่อเรื่องรั้วนะครับ อย่างบ้านผมนี่ก็ เป็นพื้นที่ติดกันนะครับ แล้วก็รั้วก็ต้องมาหารครึ่งนะครับ หารสองนะครับ ตอนที่ผมมาซื้อที่ดินที่สุพรรณอยู่ปลูกบ้านนะครับ รั้วก็มาหารสองกันนะครับ ก็มองตรงไปตรงนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่ด้านหลังก็จะมองเห็นวิวภูเขาวิวถนนแบบนี้นะครับ นับว่าเป็นพื้นที่ที่ ราคานั้น เอ่อ ถูกไหมก็ถูกอะครับ <laughs> ถูกอะริมถนนแบบนี้นะครับสองแสนห้านะครับไร่ละสองแสนห้า ไม่พูดว่าถูกผมก็ไม่รู้ใช้คำไหนนะครับ ไม่กลางด้วยนะครับออกมาทางถูกเลยนะครับราคาไม่ใช่กลางๆนะครับราคาแล้วก็ คือไม่แพงแน่นอนแล้วก็ไม่ถึงกลางๆนะครับเป็นราคาถูกจริงๆนะครับคือตรงเนี้ย บอกตรงว่าโชคดีนะครับที่ผมได้ราคาที่ดินที่สวยราคาถูกในช่วงนี้นะครับในปีนี้นะครับปีหน้าก็ไม่ทราบว่าจะมี จะได้จะได้มีมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับ ก็สนใจนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ อ อยู่ไม่ห่างจากอำเภออู่ทองนะครับอยู่ไม่ห่างจากอำเภอจากจากเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจากตรงนี้ไปอำเภออู่ทองก็สามสิบกว่ากิโลเมตรนะครับไปที่อำเภอเลาขวัญก็สิบกว่ากิโลเมตรนะครับอยู่ไม่ห่างจากความเจริญนะครับอยู่ไม่ห่างจาก จุดศูนย์รวมของ สาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็ไม่ไม่ไกลมากนะครับไม่ไกลมากสิบกว่ากิโลนี้วิ่งรถแป๊บเดียวนะครับ ก็สนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกศูนย์หกแปดสี่สี่สี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ